แคคตัสวันไลฟ์ ก่อนรับชมคลิปอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้วันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาชมโรงเรือนนะคะ มาให้ดูตั้งแต่แรกเลยละกันเนาะ นี่คือด้านนอกนะคะ ใต้หลังคานะ เป็นโรงเรือนแบบบ้านๆนะคะ ประตูก็เป็นแบบนี้นะคะ เป็นตาข่ายเอาไว้สำหรับกันไก่เฉยๆนะคะ ทุกคน มาเริ่มจากมุมด้านในใต้หลังคากันเลยเนาะ นี่ก็เป็นที่เก็บอุปกรณ์นะคะ รกๆนิดนึงนะคะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เข้ามาเท่าไหร่เนาะ ก็ต้องกันไก่ทุกด้านนะคะ และอันนี้ก็เป็นเมล็ดที่เพาะไว้นะ แต่เรายังไม่ได้แยกเนาะ เราออกจากถุงเพาะแล้วนะ ก็มาใส่ถาดไว้แล้วก็หล่อน้ำนะ แต่ตอนนี้น้ำแห้งแล้วนะคะทุกคน ก็ประมาณนี้เนาะ สำหรับเมล็ดนะคะ ส่วนฝั่งนี้นะคะ ก็จะมีต้นนี่นะ อันนี้มันไม่รู้จักชื่อนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นล่อรากนะคะ ชำล่อรากไว้เนาะ และนี่ก็เป็นที่เพาะเมล็ดไว้นะคะ เป็นชุดแรกๆนะคะ ยังไม่มีเวลาแยกเลยนะคะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนของไม้อบน้ำฮาวเทียต่างๆเนาะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะคะ ไปไวนิดนึงนะคะทุกคน ก็จะเป็นการชำหน่อของ นี่นะคะ มีทั้งชำหน่อยูโฟเบีย แล้วก็เพาะเมล็ดนะคะ ที่เราเคยทำคลิปให้ดูแล้วนะคะ ตรงนี้ นี่ด้านล่างก็เป็นเพาะเมล็ดเหมือนกันนะคะ หล่อน้ำไว้อยู่นะทุกคน อันนี้เป็นเม็ดสตรอเบอรี่นะคะ ไม่ขึ้นนะ ลองเพาะเล่นๆ เดี๋ยวมาดูโซนนี้กันนะคะ นี่คือยิมโนนะคะ ยิมโนด่างไม้เมล็ดนะคะ ที่เราเคยทำคลิปไปสองสามรอบแล้วแหละ สำหรับยิมโนชุดนี้นะ นี่นะคะ เพิ่งจะเปลี่ยนดินไปได้ประมาณหนึ่งเดือนได้ละมั้ง โตช้านิดนึงนะคะ นี่มีโลโฟอยู่นะ มีอยู่แค่สองต้นนะคะทุกคน นี่ก็แอตโตนะคะ เป็นไม้เมล็ดนะ ก็เน่าไปเยอะเหมือนกันนะ อันนี้เป็นแอตโตไซส์แม่พันธุ์นะคะ นี่นะคะ มียิมโนด้วย แอตโตเรามีไม่เยอะนะคะ ส่วนนี้เป็นไม้ที่ได้จากป๊อกกี้นะคะ ก็ล่อรากไว้เนาะ อันนี้ไม้เมล็ดนะคะ นกฮูก เซตนี้ก็ล่อรากไว้นะคะ รากเริ่มมาละ เดี๋ยวให้รากยาวอีกนิดนึง แล้วเราก็จะแยกนะ ด้านล่างก็ ประมาณนี้นะคะ โซนนี้เราจะเอาไว้สำหรับ ยกเข้ายกออกนะคะ เวลาฝนตกเราจะยกด้านนอกนะคะ ที่ไม่มีหลังคาเข้ามาวางไว้จุดนี้นะ อันนี้ก็กราฟไม่ติดนะคะ เดี๋ยวรอรีกราฟใหม่ อันนี้ก็เป็นโซนยิมโนนะคะ ยิมโนเขียวๆเนาะ ปีหน้านี้น่าจะให้ดอกแล้วนะคะ ชุดนี้ แล้วก็มีเมโลนะคะ เป็นไม้เพาะเมล็ดทั้งหมดนะคะ ตัวนี้ ก็ตั้งไว้ด้าน ทางนี้ก็จะมีแดดเข้าช่วงบ่ายนะ โดนแดดเหมือนกันนะคะ อ่า เดี๋ยวมาดูโซนนี้ต่อนะคะ อันนี้ก็เป็นใต้หลังคาอยู่นะ อันนี้คือ ต้นที่ยังดีๆอยู่นั่นคือเพี้ยนะคะ แยกไว้ กับ นี่เห็นเพี้ยไหมคะ เพี้ยเยอะมากเลย ไม่รู้มาจากไหนนะคะ เราก็แยกไว้เดี๋ยวเอาไปล้างนะ กับส่วนที่เขาเน่าตาย นี่เพิ่งจะแยกนะคะ วันนี้เพิ่งจัดโรงเรือนใหม่ก็ได้ทำการเลือกออกมานะ นี่นะคะ ขนนกเน่าไปแล้วนะคะทุกคน แห้งไปเลย การตายเป็นเรื่องปกตินะคะ อันนี้เพียนะทุกคน ประมาณนี้เนาะ มุมนี้นะคะ นี่ชั้นวางเป็นแบบนี้นะทุกคน ใช้อิฐบล็อกรองข้างล่างนะคะ นี่เป็นพวกยิมโนเนาะ แดมซีไอเราก็มีอยู่แค่สองต้นเหมือนเดิมนะคะ เราได้ทำการเด็ดหน่อไปชำแล้ว แต่ก็ ยังไม่รอดเนาะ นี่นะคะ ก็ประมาณนี้นะ ดูไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะทุกคน นี่ อันนี้มีด่างเล็กน้อยออกเป็นเหลืองๆนะคะ อันนี้ก็ไม้เพาะเมล็ดทั้งหมดนะ นี่เป็น แอล บี นะคะ น่าจะเป็นลูกผสมแหละ เพราะว่าอันซื้อมานะคะ เขาแบ่งขายมา นี่ก็จะเป็นพวกยูโฟเบียเนาะ ตุ๊กตาญี่ปุ่น เอ้ย ตุ๊กตาไม้นะคะ นีโอพันเทีย ตัวนี้ก็เคยทำคลิปให้ดูแล้วเนาะ แยกไปนะคะ ก็ยังรอดอยู่นะคะทุกคน ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ เพราะว่าต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งเลยแหละ สำหรับการชำหน่อต่างๆนะคะ ก็จะมีเก๋งจีนนะคะ เซตนี้ก็ เป็นไม้เพาะเมล็ดยังไม่ได้แยกก็เยอะอยู่นะ นี่นะคะ มีอันนี้มะพร้าวทะเลทรายนะ ส่วนนี้เป็นฮามาโตะนะคะ ทุกคนน่าจะไม่ติดแล้วแหละ ที่ว่าติดฝักเองอะต้นนี้คงไม่ติดนะคะ เหี่ยวละ นี่นะคะ เริ่มเหี่ยว ก้านดอกก็เหี่ยวแล้วนะคะ กล้องไม่ค่อยโฟกัสนะคะ นี่ อ่า มาโซนนี้นะคะ นี่ก็เป็นตุ๊กตาไม้เนาะ โดนเพี้ยนะคะ เราก็เลยไปล้างมา แล้วก็เอาวางไว้ มีหน่อมาแล้วนะคะ ทุกคน ยังไม่ลงดินเลย อันนี้ก็เรนโบว์นะคะ นี่ดูตัวนี้มันชอบเป็นเหมือน ราสนิมนะคะทุกคน นี่ยิมโนด่าง หนักหัวนะคะ เอาไปพิงเสาไว้ นี่เหมือนราสนิมนะ นี่น่าจะเป็นอิชินอฟนะคะ ถ้าจำไม่ผิดอิชินอฟซิด นี่ก็เป็นยิมด่างนะคะ ส่วนนี้เป็นไม้ที่ป๊อกกี้นะคะ ให้หน่อมาเนาะ นี่กราฟไว้นะคะ แล้วก็แยกออกมาอยู่ด้านบน แบบนี้นะ เราไม่ได้เอาไปตากฝนนะ ก็จะมียิมด่างเหมือนเดิมนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นไม้กราฟเนาะ ไม้กราฟนี่ทิ้งไปเยอะแล้วนะคะ เพราะว่าเขาเป็นเหมือนราสนิมเยอะมากเลยนะคะทุกคน แต่บางต้นก็ทรงสวยเราก็ยังเก็บไว้อยู่เนาะ เพื่อที่ว่าเราจะเอาดอกเขาไว้เพาะเมล็ดนั่นเองนะ เราจะไว้ผสมเกสรนะคะ นี่นะคะ ดูเลยค่ะ เป็นโรค อันนี้ก็ เนี่ยปัญหาที่เยอะที่สุดในโรงเรือนมันก็จะเป็นประมาณนี้นะ นี่ อันนี้ใกล้แล้วนะคะ ทุกคนจะบานแล้ว เดี๋ยวเราจะผสมเกสรนะ สำหรับ ยิมโนด่างของเรานะคะ อันนี้เสือ น่าจะผสมคู่กันนะคะ คู่นี้ โซนนี้ก็จะเป็นไม้กราฟนะ ส่วนใหญ่ แล้วก็เป็นยิมโนที่ได้ผสมเกสรไว้แล้วนะคะ นี่เห็นไหม อันนี้ทรงสวยอยู่นะ แต่ด้านล่างเขาจะเป็นเหมือนลาสนิมนะ เขาจะชอบเป็นช่วงคอที่รอยต่อนะคะ ที่กราฟ เพราะว่าที่บ้านไม่ได้ใช้น้ำยากันราหรืออะไรเลยนะคะทุกคน อันนี้ก็รอเมล็ดสุกนะคะ ที่ติดฝักเยอะๆนี่นะ คร่าวๆนะคะ โซนนี้ก็จะมีประมาณเท่านี้นะคะ เป็นโซนที่ใต้หลังคาทึบแสงเนาะ ก็จะย้ายเข้าย้ายออกกันอยู่แบบนี้นะคะ ทุกคนเห็นขาตั้งกล้องไหม เป็น นี่นะ ไม่มีอะไรเยอะนะคะ นี่ด้านบนนี้ก็เป็นเก๋งจีนนะคะ หลอดไฟเนี่ยไว้สำหรับตอนกลางคืนนะ แต่เอาเข้าจริงก็ไม่ค่อยได้ใช้นะคะ เก๋งจีนกำลังจะออกดอก เอ้ยไม่ใช่กำลังจะออกดอก ดอกกำลังจะบานนะคะ รออยู่พักใหญ่ๆแล้วแหละ เดี๋ยวถ้าบานเราจะทำคลิปให้ดูแล้วกันเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน นี่นะ เห็นไหมช่วงที่ว่างๆตรงนั้นก็เอาไว้ยกเข้าเวลาฝนตกนะคะ เราจะยกด้านนอกนะคะ นอกหลังคา เข้ามาไว้ด้านในก็จะประมาณนี้นะคะ บรรยากาศก็จะมืดๆนะ เหมือนฝนจะตกนะคะทุกคน เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี ที่สองนะคะ จะให้ดูด้านนอกเนาะ สำหรับวันนี้ก็ลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ